รีวิวซีรีส์จีน จอมคนเหนือชนชั้น เรามาเริ่มกันที่เรื่องย่อ นางเอกเนี่ยเกิดจากครอบครัวชนชั้นล่าง ที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้พี่น้องพรรคมังกรไพเนี่ยมีความอยู่รอดและอยู่ดี นางเอกเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งของพรรคมังกรไพก็เกิดปัญหามากมายที่เกิดจากศัตรูของพรรคและคนที่มุ่งหวังผลประโยชน์ และปัญหาเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกเมื่อมารู้จักกับพระเอกที่เป็นนายใหญ่ของร้านซินซือลู่ พระเอกเนี่ยยิ่งมีศัตรูมากมายไม่ว่าจะเป็นเหล่าพ่อค้าผ้าไหมด้วยกัน หรือคนใหญ่คนโตที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งนางเอกและพระเอกเนี่ยที่เข้ามาพัวพันกับปัญหามากมายเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เพราะเบื้องหลังของพระเอกยังคงเป็นปริศนา และองค์ชายหกจะเป็นตัวละครที่แอบชอบนางเอกแบบเปิดเผย เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสร้างโศกนาฏกรรมขนาดไหนต้องมาติดตามชมกัน